สวัสดีครับ สอยสอยสอย ผู้สาวสำน้อยผู้ใดฮักเพื่อไทย <laughs> ขอเสียงหน่อย โอ้โหวันนี้เราเจอกันมาทั้งแดดทั้งฝนแต่พี่น้อยก็บ่ยั่นจริงๆพี่น้องเราบ่ยั่นจริงๆครับเพราะใจเรารักกันใช่ไหมครับ วันนี้โทรศัพท์มาตลอดทางว่าฝนตกและพี่น้องหนีหรือเปล่าพี่น้องไม่หนีพวกเราก็ไม่เคยหนีเพราะเรารักกันครับ พี่น้องชาวอุดรนะครับจริงๆเราไม่มีที่ว่างให้พรรคอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้มีคนเริ่มมาขอแล้วใช่ไหม พรรคก็เลือกเพื่อไทยไปเถอะสสก็เลือกคนนู้นคนนี้เบอร์นู้นเบอร์นี้ให้ไหมล่ะ คะแนนหนึ่งให้ไหม ไม่ให้เลยแม้คะแนนเดียวแม้กระทั่งคนที่เคยรักกันและทรยศไปเนี่ยจะเลือกไหมล่ะ เรารักเรารักแท้ใช่ไหมเนี่ย นี่สิมองหน้าก็รู้ใจกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาอุดรกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยเบื่อ มาทีไรแล้วมันรู้สึกเลยว่าพวกเดียวมันรักกันน่ะพี่ชายพวกนี้ผมฝากได้ไหมล่ะเกรียงศักดิ์เนี่ย มีคนก็มาขอบอกพรรคก็เลือกเพื่อไทยไปเถอะเกรียงศักดิ์ไม่ต้องไปเลือกได้ไหมล่ะ ไม่ได้ต้องอุ้มมันเข้าไปในสภาให้หมดเลยคะแนนหนึ่งก็ไม่แบ่งให้ใครเลยนะครับ วันนี้จะฝนตกฟ้าร้องแดดออกยังไงพวกเราก็ไม่เคยทิ้งกันต้องขอบคุณในความซึ้งใจจริงๆเมื่อกี้ท่านอดีตนายกทักษิณก็โทรมาฝากอีกว่าแซมเอ๋ยฝากกอดพี่น้องแทนด้วยเด้อค่ะเด้อ แซมก็บอกว่าเดินไปกอดทั้งหมื่นนึงก็ไม่ไหวนะเอาขอมีตัวแทนมาสักคนสองคนมากอดหน่อยสิ โอ้มันลง นี่มันลงมาไม่ได้ไม่เย็นลงไป คิดว่ากอดเป็นคนเดียวเหรอแซมก็กอดเป็นเหมือนกันนะ เอ้ยรักแซมนั้นผิดหวังลบรูปก็หล่อใช้ได้ไข่ก็ไม่แพง โอ้ยคนรูปหล่อสมัยนี้นะไข่ก็เล็กเล็กแพงก็แพงแพง ไม่ไหวอะ หล่อดีๆก็มีถมไป บนเวทีหล่อเล็กหล่อใหญ่ไข่ก็ใหญ่ก็ไม่แพงพี่น้องครับพรรคเพื่อไทยก็อาสาสิ่งความดีต่างๆกลับมาให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะนโยบายปราบปรามยาเสพติดเอาไหมเอากลับมาไหม พี่น้องต้องการเหลือเกินนะครับยาเสพติดฆ่าประเทศไทยนะครับเราต้องปราบปรามยาเสพติดนะครับ30 บาทรักษาสุขโลกเอากลับมาไหม เอามาแล้วคนสวยคนเก่งของเราวันนี้เจอทั้งแดดเจอทั้งฝนเจอทุกอย่างเลยนะครับแต่ก็ไม่ย่อท้อเลยเธอมาเพราะความรักจริงๆพี่น้องครับผมต้องเคารพและนับถือความแกร่งของผู้หญิงคนนี้จริงๆครับเธอมีชีวิตสุขสบายอยู่แล้วแต่เธอทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเพราะอยากจะทำให้พี่น้องทุกคนมีความสุข พี่น้องครับเคยรักพี่ชายของเธออย่างไรพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอย่างไรวันนี้ความรักนี้รักให้น้องสาวคนนี้ด้วยได้ไหมครับ รักยิ่งลักษณ์ตบมือดังๆหน่อยครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงที่จะนำความสุขกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับความสงบความสุขสันติสุขและความสุขต่างๆกลับคืนสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยครับขอเสียงคนอุดร ขอเสียงให้เบอร์หนึ่ง ขอเสียงให้เพื่อไทย ขอเสียงให้คนรักทักษิณ และขอเสียงให้คนรักษาน้องสาวทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องอำเภอหนองวัวซอนะคะจังหวัดอุดรธานีค่ะ อำเภอกุดจับด้วยนะคะ เขต8ใช่ไหมคะ เขต8ที่เขตของใครคะ โอ้น่ารักมากเลยฝากด้วยนะคะขอสอเกียงศักดิ์ค่ะ เป็นสสที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยมาตลอดไม่เคยทิ้งพ่อแม่พี่น้องและพรรคเพื่อไทยเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะวันนี้เรามาท่ามกลางสายฝน พ่อแม่พี่น้องย่อท้อไหมคะ ไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าแดดจะออกไม่ว่าจะเป็นยังไงเราจะเดินเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันได้ไหมคะ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ โอ้ดิฉันชื่นใจจังเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชื่นใจ มิน่าสมแล้วนายกทักษิณบอกว่ากึดฮอดไลเดอร์ วันนี้ฝนตกเราตบมือให้ดังไปถึงดูไบเลยได้ไหมคะ นายกทักษิณบอกว่าอยากมีบ้านอยู่อุดรนี่แหละค่ะ เอ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะ รักพี่ชายมากมายอย่างนี้แล้วน้องสาวจะได้ขนาดไหนคะ ชื่นใจจังเลยค่ะ เบอร์หนึ่งใช่ เบอร์อะไรนะคะ ยิ่งลักษณ์เบอร์อะไรคะ โอ้พรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรคะสสเกรียงศักดิ์เบอร์อะไรคะ โอ้ยอย่างนี้ชื่นใจมากเลย แล้วนโยบายพรรคเพื่อไทยเอาไหมคะ เอาอะไรบ้างคะถูกใจนโยบายไหนบ้างคะพ่อแม่พี่น้องคะ
หมดเลย
นี่หรือเปล่าคะ บัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องพบกับดอกเบี้ยแล้วมาใช้บัตรนี้ดีกว่าในการปลูกเป็นลงทุนพืชผลเกษตรกรใช่ไหมคะ แล้วนโยบายสมัยไทยรักไทยที่ดีๆสานต่อเอาไหมคะ โอท็อปเอาไหมคะ SML เอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านเอาไหมคะ แล้วบอกหรือยังว่าจะเพิ่มอีก1 ล้านเป็น2 ล้านค่ะอสม.เขาว่าตัดเราไม่ตัดนะคะใช่ไหมคะเก็บไว้ดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ แล้วเบี้ยผู้สูงอายุเอาไหมคะ ที่นี่ไม่มีนะคะผู้สูงอายุค่ะไม่มีเลย มีแต่สาวๆทั้งนั้นค่ะเพราะเรามี30 บาทรักษาทุกโรคค่ะ เบี้ยผู้สูงอายุไม่ตัดนะคะมีแต่เพิ่มอายุ60 ปีรับไปเลย600 บาทค่ะ70 ปีเท่าไหร่ดีคะ700พี่แซมบอก700 บาทค่ะ แล้วอายุ80ขึ้นไปแล้วคะ80 ปีเท่ามีไหมคะ ไม่มีมีแต่20ทั้งนั้น80 ปีรับไปเลย800 บาทค่ะ อายุ90 ปีขึ้นไปเท่าไหร่ดีคะ พันไปเลย พ่อแม่พี่น้องคะนี่เราไม่เอานะเอาไหม ไม่เอามีหนี้ไหมคะใครมีหนี้บ้าง โอ้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีหนี้อย่างนี้ต่ำกว่า500,000พักไปเลย3 ปี นี่500,000ถึง1 ล้าน คุยกันใหม่นะ ถูกใจไหมคะ แล้วยังต้องเติมเงินในกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องอีกค่ะ เอาไปเลยค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท แต่เบอร์3ไม่เอานะเอาเลข1แล้วปริญญาตรีล่ะคะลูกหลานปริญญาตรีจบ 15,000 บาท จำนำข้าวเอาไหมคะ ใช่ไหมเพราะวันนี้ระบบประกันไม่ได้เงินเลยใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะ ได้นิดเดียวใช่ไหม ถ้างั้นพรรคเพื่อไทยมีนโยบายรับจำนำข้าวดีไหมคะ ข้าวหอมมะลิเกวียนเท่าไหร่ดี 20,000 บาทใช่ไหมคะ ข้าวเปลือกเจ้า 15,000 บาทเอาไหมคะ ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ 18,000 ค่ะ พี่น้องคะนี่คือสิ่งต่างๆนั้นที่พรรคเพื่อไทยใส่ใจและทราบปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องใช่ไหมคะ เราไม่พูดค่ะแต่เราจะลงมือทำทันทีค่ะ เพียงขอโอกาสให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจเลือกอนาคตว่าพี่น้องจะอยู่กับระบบเหมือนเดิมไม่แก้ปัญหาหรือจะเลือกพรรคเพื่อไทยคะ ถ้างั้นเราเข้าคูหากาเบอร์อะไรดีคะ แต่ดิฉันโลภมากคนเดียวทำงานไม่ได้ค่ะยังไงอย่าลืมท่านสสเกรียงศักดิ์ด้วยได้ไหมคะ แล้ววันนี้สสอุดรมีทั้งหมด9ท่านเอายกจังหวัดได้ไหมคะ นี่ค่ะสสอุดร มีสสบัญชีรายชื่อด้วยนะคะสส กิติศักดิ์ขัตสงเคราะห์ค่ะ มีวิเชียรขาวขำด้วยค่ะ พลเอกประชาพรหมนอกด้วยได้ไหมคะ เอาว่าทุกคะแนนห้ามให้พรรคอื่นได้ไหมคะขอพรรคเพื่อไทยหมดเลย ไม่โลภเลยพ่อแม่พี่น้องคะขอแค่นี้แหละคนละ1คะแนนทั้งพรรคทั้งคนได้ไหมคะ โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
นี่แย่งพระเอกซะแล้วนี่แย่งพระเอกซะแล้วพี่น้องครับพี่น้องมี สุภาพสตรีผู้หญิงคนเล็กๆคนหนึ่งมาด้วยขบวนตลอด